มื้อนี้มาทางน้ำยืนครับพี่น้อง มาเยี่ยม มายาม ญาติพี่น้องครับ ทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะพี่แก้มก่อนเนี่ย
ทำอะไรกัน
ใช่พี่แก้มไหมนี่ใช่พี่แก้มไหมคะ
เห็นไม่มาเห็นแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอนั้นละพี่แก้ม
ฮะ อากาศเย็นเนาะ
เพราะว่ามันตกเป็นสาวแล้วนะไอ้แก้ม
สิพาไปไสเกาะ พาให้เอาบ่ฮุ่งบ่
ขอถุงมาขอถุงมา ใส่อายเจ้ายังไงน้อง
เอาได้รถใหม่แล้วน่ะ ได้รถใหม่แล้วครับ
ครับ ไม่ได้อะ
ทำไมมันขับไม่ได้
แม่งมาได้รถใหม่ดินก็ได้รถใหม่ มันนี่มาทางน้ำยืนครับพี่น้อง มาบ้านมาไง รอดแล้ว มาแลกข้าวแลกน้ำครับพี่น้องมื้อนี้
หมอลำหาเขาบ่
หมอลำหาข้าว ใช่
ไม่ใช่เอาตัวนี้แล้วไว้ไปตัว
มาบ้านพี่น้องน้ำยืนครับพี่น้องว้านี่สวนเพิ่นบักนาวเบิ่งติล่ะนี่
มะกอก
บักนาวก็ลูกงามๆเลยนี่ บักพริก
อุ้ยจะได้ตัวนี้ไหม
ข่าตะไคร้ เบิ่งบักฮุ่งติล่ะ
มะกอก
นี่พี่น้องพี่น้อง กล้วยเล็บมือนางสุกแล้วเด้นี่ โอ้เสียดายแท้ โอ้นกจนเจาะเบิดแล้วนี่ เอามีดมาแน่มีดมาแน่นี่ เอามีดมาแน่ เอารถแล้วเนาะมาฮอดเหรอ
ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรลูกเลย
มาบ้านพี่น้องทาง น้ำยืนครับพี่น้อง
ปล่อยน้องปล่อยน้อง
ป้าดโต มาอันนี้สวรสนี่คือสวรสสุกอยู่บ่นี่ มายังมือนี่ได้เฮ็ดล่มมาแหละ มาฝากเพิ่นครับได้เฮ็ดล่มเฮ็ดบด ภาษาเหนือเอิ้นเฮ็ดล่มแต่ว่าอีสานฮ้องเฮ็ดบดเด้เนาะ
แม่น
เอ้าแม่ตัดเดียว สิทายนี่ โอ้ มีหอดอัน ยาชูกำลัง ตัดต้นเลยบ่
ตัดใส่ขนาดตัด
เอ้าคือบ่ทิ่มต้นไว้ซะนะ
ทิ่มเฮ็ดหยังล่ะทิ่มไว้มันก็บ่ได้เป็นหยังเด้
โอ้เสียดายที่เครือมันนั้นนกมันเจาะเลยเด้นี่
เอาจับจับ
นกเจาะแล้วอ่ะ นี่แหละหมด หมดหมดหมด หมดหมดไตหมดไตหมดหมด
ตัดแล้วนั่นฮักโก๊ะเขาแล้วนั่น
พี่แก้ว หมดหมด โอ้แก่แล้วเด้นี่เนาะ
แกตัวมันสูง
นี่เรียนนี่เรียนอย่าขึ้นไปดูดิป๊าป๊าได้อะไรได้กล้วยมันไปเร็ว
นี่นี่เล่นนี่เล่น ป๊าป๊าได้อันนี้เร็ว ได้กล้วยมะพร้าวน้ำหอมก็มี นี่บ้านสวน
กล้วยเล็บมือหนางตัวนี้เนาะ
กล้วยเล็บมือหน้าตัวนี้ กินเด็กก็กินขึ้น
เอาไปนำกินได้
มันแตกแล้วเว้ย มันแตกก็กินได้
อุ้ยหมากี่ยังอะแม่นี่แม่
นี่พี่น้อง
แม่นี่แม่
กินบ่ หอมแซ่บแบบ คือกล้วยหอม
ไม่กล้วยเล็บมืออันนั้นนะ
ใช่บ่
อร่อยแต่มันแตก
นี่ต้นนี้ยังไง
ไก่กากับบ่มีบ่นเนาะ
นี่ต้นหมากบ่นี่ เขาก็ปลูกหมาก
กูมาก็มันเกี่ยว
บักพร้าว
อันนั้นบักกูด
เสียไปปลูกบ่
เออ
ก็ไปปลูกหลังบ้านเฮาเนี่ย
ปลูกจะได้สิเอามัน
แม่มาอีหยังนี่
เอาตัดจังซั่นไปฝังมันออกบ่อยู่บ่
บ่มันอันนี้มันอัน
แตก
สูงสิเอาไปกินแถมันสูงไปยังละแห้งแท้
ให้สูงให้ใบหลายตัว นี่กล้วยอันนี้ก็กล้วยน้ำหอมนี่กล้วย
โอ้ยเล็บมือนาง
หอม หอมทองนี่นี่ต้นนี้ ว่าท่านแก่แก่แล้วบ่นี่
ยัง
บักพร้าวก็มี โอ้สวน บักพร้าวน้ำหอมพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮา ต้นบักม่วงก็มีบ่ทันออกดอกพี่น้อง ผลไม้รากไม้มะละมุด ต้นลำไย ต้นบักพร้าว ต้นบักกะทอด
สูงขึ้นไหวแต่ว่าข้างมาก็จะไม่เป็น
นี่ต้นมะละมุดพี่น้อง ละมุด มีลูกล่ะแต่บ่ทันสุกบ่นี่สุกแล้วบ่นี่เห็นบ่พี่น้อง หรือยังไงมันสุกบ่ บ่ทันสุกเด้อนี่ บ่ทันสุก
กอกที่นี่บ่ลบบ่ได้จบ
ฮะ มีหน่วยอยู่บ่มีลูกอยู่บ่
นี่นะน้องแต่บ้าน
ก็กินได้อยู่ได้ส่ำนี่
บ่นี่ก็นี่กินได้อยู่ไหมวะ
เอาไปจิ้มเกลือแซ่บมะกอกน้ำบ่
บ่กองงามนี่
นี่บ่
โอ้ต้นนั้นก็นั่นต้นนั้นก็ได้ต้นนั้น
อันน้อยๆเดี๋ยวกินได้นี่พวกนี้พี่นี่มีอันพี่นี่เทิงนี่
ใส่ ได้
นี่นี่นี่
พี่น่ะเนี่ยมันโลนทีมนั่นจ้ะ
โอ้
อืม
อันที่มันสุกแต่มันหล่น
อืมคนละ
เอาซอยพี่น้องซอย
ตกแต่
มะกอกน้ำ บิดบิดบิดลงมา
นกแต่มันบินขวมไป
ตาย
ไปบักกอกบ่
ไปประกอบมันก็ฮักดังเปาะคือบ่เอาล่ะ
หนึ่งถือที่ล่ะ
เออบาดนี่
อ่ะลูกอ่ะ
เขาก็ถ่ายเพิ่นเอาเพิ่นก็เลยบ่เอานำเฮา
เอาแม่มา เอาไปให้คุณแม่
โอเคตลอดบักโอเค
เอ้า
พอแต่บ่มาเขาก็มาเขาไอ้ตัวนั้นก็ได้นกกระแตแวดหน่อยก็ได้
ใส่ถุงไว้
บ้านมีบ้านสวนไว้พี่น้องเอ้ยปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
<laughs> ปีนึงมาเทื่อนึง
กับปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
หาเห็ดหาหยังมาแลกเนาะ
มาแลกแล้วก็มาสวนเจ้าของเนาะ
ขายเฮ็ดขายยังมาแหลกเอา
สวนยายเหรอเนี่ย
อะไรลูก
ค่ะ
น้องเอาอะไรคะ
สวนยายแก้วสวนยายพร
ยายก็มี
นี่ไงยายแก้วกำลังเอาลงให้เนี่ย
ไปอันเดียวก็เอา
อ๋อก็เอา
มันสุกแล้ว
บ่เอาใหญ่นะเอาซ้ำนี่ก็พอบานสวน
อันเชียวนั่นเลย พอแล้วมันเล็ก ฮะ อันนี้ ก็อยู่กับพรยายน่ะก็เอาเลยสิลูก
ส้มบ่ อันนั้นเหลืองอะไรเนี่ย
ได้เหรอ ไหนมีอีโต้น่ะถือเอานะมีอีโต้
จิ้มเกลือเนาะ พูดน้ำลาย
อ่ะถือถือถือนี่ลินถือ
แล้วมีอีโต้ว่างไว้
พี่ว่างพี่ว่างพี่ลืมเลยเนี่ย เอา <laughs> ถ่ายคลิปเลยพอดี งายหลัง
ไปล่ะ
แม่มา
ไม่วิ่งนะ ไม่เอาไม่เอาเงี้ยไป คุณโผดไม่เลยคุณโผด
แม่ปลูกข้าวโพด
นี่เห็นบอใส่อย่างสีมันก็มีแห้งเห็นบอ
บักพร้าวนี่เอาได้อยู่หรือบักพร้าวนี่
แก่เกิน
น้ำบักพร้าวมาพอกินไป
ไม่เอา
เอาถือมือแม่จะเอาบักพร้าวใส่ที่แก้ว
เอาหนูไม่เอาหนูมันจะยังไม่กลับไง
เอา มานี่ลูกนึง เอามานี่ลูกนึง บักกอกพี่น้อง จิ้มเกลือพอดี จม จม
แม่มาอยากมีบ้านสวนไหม แม่มาอยากมีบ้านสวนไหม
นี่ไม่สวนไม่เกี่ยวกับ
บักพร้าวบักพร้าว
อุ้ยอันขี้เหงื่อเต็มตาเลย
อืม
ออกนี้ออกนี้ออกนี้
ใกล้ๆจะลงเบิดเลยเปล่า
โอ้ยเอาลงเบิดเลย
เดี๋ยวตายมันสัก30 นาที
มีตัดเครืออะไรก็แล้ว
ขึ้นที่ลูก
ขี่คุ
อุ้ยหญิงแกร่ง
อ่ะนี่อ่ะ แกงมันใครว่าใหม่ก็จีกไป เอาได้ไหมลูก
ไอ้ต้นไว้บ่เนี่ยแม่นบ่
อืม
ไม่ได้พาหล่ำบ่เป็นบ่
มันพาม
อืม
คือจังมันเป็น
เอาขนมาใส่รถเร็ว
อะไรนะบอกพ่อเนาะ
<coughs> เดี๋ยวมาปอกกินตรงบ้านอ่ะ
นี่หนึ่ง
อ่ะพี่แม่มาช่วยพี่หนึ่งถือหน่อยเร็ว นั่นน่ะลูกมะพร้าวที่ยายแก้วน่ะ
ไหนอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่ไหน
ว่าไง
อ่ะดู
เดี๋ยวถือไป ถือไปบ้านเนาะ
มันไม่ได้เนี่ย
ไม่แก้วบ่พาก่อนบ่มาเดือมันนั่น
นี่
มันแก่
นี่หนึ่ง
แก่แห้ง
ตกไปหันนั่น แต่ที่เอาแกละจะไปให้กระโดดให้ เรียกขนมห่วงเพิง มีมิกไปเห็นแล้วบนใส่บักผาเทื่อเลย ไปอยู่
เร็วโอ้เรามีคนงานด้วย คนงานเราขยันยังเลย แลนพูดเหรอ โอ้ได้บ่เนาะ
ได้ เบิ่ง
บรรยากาศทุ่งนาครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิดแล้ว อีกจักหน่อยรถเขาก็สิมาเก็บฟางไป เอาฟางไปไว้ให้งัวให้ควายกิน เดี๋ยวเอาเก็บไปใส่ต้นไม้ เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังครับพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็น ต้นอินทผลัม เป็นไอเขาปลูกหญ้าบ่รู้จักชื่อครับต้นหมาก เขาปลูกหมากไว้เฮ็ดหยังน้อพี่น้องนี่ ปลูกหลายปลูกอัน ตามแนวเลยตามแนวรั้วนี่ครับพี่น้อง มีแต่ต้นหมาก อันนี้ก็แม่นครับนี่ ต้นหมากทั้งนั้นเลย พอดีบ่
พอดีให้ขนม ใส่
น้ำหวานจะบ่เบิ่งน้ำแล้ว พอดีบ่
อย่ามา มันมีน้ำลูกนี่ไงน้ำนี่ห้ามมาห้ามมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปให้เขากินเอาไปให้เขากิน
โอ้ไปให้คุณนายกินบ่โอ้
แม่นปะ
หวานอีกแก้ว หวาน
เอาข้าวน้ำหอมเนาะ เอาลงอีกได้วันละสองเลย
หวานสุดยอดเลยพี่น้อง
โลลินหน่อย
ได้หอดใบบักกูดเมื่อ
บุญ
<laughs> บ้านทางบุญทะเลอึดค่ะ <laughs> มาในสวนดักแนวรถ
เอาอย่างเงี้ยเขาก็
<laughs> ต้นมา
มาสมุดมาเข้ามาบุถึงส่วนเขาเก็บเบิร์ดอย่างเงี้ยแก้ว
อึดแต่บ้านแอดนั่นแหละ
<laughs>
อึดบ้านแอดบ้านหลังเดียว บ้านลูกแซงก็ได้
ยี่แก้ว เขาเก็บของทุกอย่างแล้วทำไมมาโมเมนต์ของกูนี่ตรงนี้จะจังใดล่ะวะเนี่ย
ห่วยบ่ได้ก็เฮ็ดได้แล้วดีๆตัวก็ขึ้นให้เจ้าก็ว่าซะ มันดีเด้
ลินกลับบ้านยัง
เอา ขุดเอา ขุดเอาหลายๆ
พี่น้องปลูกไว้ปีหนึงจังได้มา
<laughs>
อ้าว ปีละ
เอาไอ้แกบ่ออกขุดแล้วคือบ่ออกซั่นนั่น
เอาไปยังแล้วเอาไว้
มันสิบ่ตายบ่
มันสิตายได้จังไดเดียวนี่แม่ เขาก็เอาหีเอา เขาก็เอาติงไปกินเนาะ ผู้ใดก็จะเอาหัวใหญ่ไป
ยายแก้วกินหำยายแก้วมากหำ
มากแล้วเนาะทำแม่แม่บ่มากแม่
ปวดความจริงนะ เอ้ยมึงอย่าลืมแกเป็นตากูเด้อ หัวกูสิหูบ่
เผือกพี่น้อง
บริยาย
หัวมันโผล่ๆนี่แกแล้วนี่เนาะ
โอ้ยชายถังขี้ตรงนั้นนะครับมา
เออข้านลงไปพุ่นข้านลงไปพุ่น
จ้าเด้อ
มาลบมาลบมา
จ้าเด้อ เอาแม่ได้ดีก็โต๊ะเอง
เขาบอกกูบ่ล้างเหือนล้างเหือนฮะ นั่นละนอกบอกเลยว่าอย่าเฮ็ดเล็บอย่าเฮ็ดเล็บ
ไผละบอกโอ้ไผละว่าเหตุ
ฮะ
ไผละว่าเหตุ
เจ้านั่นล่ะ
เฮ้ย กูจับกูมัดมือสุก กูบ่เหตุกับ บ่ได้
กินเขานี่ว่างไว้อย่างที่ซื้อเขาก็ได้กินนี่
เนาะนี่ปลูกบ่ได้ลึกเด้นี่
บ่ได้ลึกเลยเขาวางไว้อย่างเสีย หัวมันน่ะก็ได้กินแล้วหั่น
ไม่ย่าง
แม่บ่
เล่นน้ำแม่เนี่ยแม่มาเตรียมผ้ามาแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ทิ้งขยะนะ
นี่เดี๋ยวให้ยายไหมเปิดน้ำตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้แหละ
ก็ให้เจ้าลอยอ่องลองไปนี่ก็สิ
มามาแบมา
กูทึกปะหนีกูได้น่าจะกูเป็นลูกไผ่ ทั้งสวยทั้งหยัง แบกเขาก็ได้เด้อพี่น้อง
ใส่เกลือมาเลยที่ล่ะ
อุ้ยอุ้ยประเทศก็จังคนสิมันจะเอาได้นี่เนี่ย
ร้านนี้คนนี้
โอ้ดูแท้ ดูแท้เบิ่งเด้อ
เขามักได้
คือดูแท้
ว่ากันเอาขนาด
เก่งแท้ เออเป็นไร
แบกเขาแบกเขาแม่ไปขายบ่นี่
ไอ้น้ำว่ามันมุนก็ยังว่างงอยู่นี่มันบ่มุน
เธอบอก
เอา
โอ้ยมันขึ้นเหยียบกระสอบเนาะ
พ่อละ
พ่อละบ่
เพิ่นให้ลอยสอบแล้วล่ะเนี่ยลอยสอบพอดี
เอามาใส่อีก
เปิดใหม่ออกวะ
นางเลย
เอาขาหน้าครับพี่น้อง หน้าบริเฮ็ดน้ำเขา
มาหอดครบปีพอดีนี่ ครบปีแล้วได้ เฟซบุ๊กมันอันนี้ปีพอดี
ฮะ ไหนไหนไหน โอ้จะเอาของเขาไปเบิดเลยบ่นั่น
ไปไปไป ไป
เอา
เอาหมดไม่สนของใคร
เอา
เอาเบิร์ดแล้วไม่สนของ
มีแต่ผู้สันใหญ่ปันสะ
พ่อพ่อ ลูกนี่ลูกสุดท้าย
ไปดิล่ะ
ได้ยังละเมื่อนี่
โอ้ยจักสิวางได้จักเขาจักหนามกับบ้านสวนอยู่นี่เนาะ ปีหนึ่งมาหาเบิงกะให้เจ้าขวาเออให้อันจ้างคนเบิงดูแลสวนอยู่นี่ให้เนาะอยู่น้ำเยินนะ
จากพนักงานไป
แม่นมีคนดูแลสวน
ได้เข้า7กระสอบ
เอาไปกินเท่าเล็กเท่าหน่อยจ้ะบ่ได้กินหลายไปว่าหมดกันสิมาไหมปีหนึงสิได้มาเดี๋ยวนึงแต่ว่านี่โอ้เตะมีดด้วยจ้ะ อันที่พยายามจะทำมานะว่ากาแฟมันก็สอบคนละลาขึ้นไป
เออ เอาบะฮงเฮิมต่อครับพี่น้อง
หนูรักคุณแม่ไหมคะ หนูรัก
เล่นนะ
ระวังขูดรถป๊าป๊านั่นน่ะ
สิไปว่างในไสอาคุณสิถามว่าสิไปว่างในไสนั่นน้ำพ่อน้ำจะเป็นน้ำอีหยังต่อน้ำอีหยังนี่
เอาขึ้นดีๆ
นี่
เนี่ยโอ้ย
จะเป็นน้ำอีหยังต่อน้ำอีหยัง
มันสิโดนรถนี่แม่งมา
โทษเด็กน้อยบ่ได้ดอก เอาผ้ามาเซ็ดนี่ผ้านี่